จ้า เฮาก็ได้มาเห็นข่าวเศร้าอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ น้องบอย ศิริชัยของเฮาอะเนาะ เพิ่นก็ได้โพสต์ว่าได้ร่วมบริจาคเนาะ ได้ร่วมทำบุญ รายนามผู้ร่วมทำบุญกับผู้ที่ ศิลปินผู้ที่เสียชีวิตเนาะ ศิลปินของใจเกินร้อย ผู้ที่เคยแบบร่วมงานในใจเกินร้อยหั้นเถาะเนาะ แล้วมาต้องมาสูญเสียจากไปโดยที่แบบบ่ทันได้ตั้งตัวตั้งใจแต่ละคนเนาะ บ่ว่าไผเนาะ บ่คิดบ่คาดฝันว่า ความตายนี่มันแขวนคอทุกก้าวบาทย่างก็ว่าได้เนาะ พวกเฮาก็อยู่บนเส้นด้ายจริงๆ นะคะ <coughs> อยู่บนเส้นด้ายจริงๆ ในชีวิตแต่ละมื้อ ตื่นขึ้นมาแล้วจึงรู้ว่ามีชีวิตรอดจั่งซี้นะ น้องบอยเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะคะ จากเหตุการณ์ที่เป็นข่าว ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ จากเหตุการณ์ที่เป็นข่าว ที่อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ผู้เสียชีวิตนั้นคือนางสาววชินี เพียใหม่ หรือน้องกลอย น้องกลอย และคุณพ่อของน้อง ซึ่งก็คือพี่ชายและหลานสาวของคุณเล็ก นิลวรรณ นักแสดงประจำวงหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งน้องกลอยเองก็ถือว่าเป็นสมาชิกคนหนึ่งในวง แม่นค่ะ ซึ่งน้องกลอยนี่เพิ่นก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งในวงของใจเกินร้อย อยู่ๆ เพิ่นก็เกิดเสียชีวิต มีสูญเสียผู้บุคลากรในใจเกินร้อยไป ผู้นำทีมงานก็คืออย่างน้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดี เพิ่นก็รู้สึกว่าเสียใจต่อครอบครัวที่สูญเสียคนในครอบครัวไป ซึ่งแต่บ่ว่าไผทั้งสิ้นเนาะ บ่อยากให้มีสูญเสียไผทั้งนั้นแหละ อยากให้อยู่ ให้ทุกคนมีชีวิตมีอายุยืนยาวกันทั้งนั้น แต่บ่มีไผสิคาดคิดได้ว่ามัจจุราชสิมาพรากชีวิตเราไปมื้อใด เฮาก็บ่สามารถสิรู้ได้เนาะ ซึ่งถือว่าเป็นสมาชิกคนหนึ่งในวง แผนกแดนเซอร์และคนยกของ แต่ปีนี้ได้หยุดทำงานเพราะเพิ่งคลอดและเลี้ยงลูก แต่สามีของน้องยังทำงานช่วยที่วงอยู่ในแผนกล้อมรั้วสังกะสี ผมและครอบครัวหมอลำใจเกินร้อย ตลอดถึง แฟนคลับขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัว และขอร่วมไว้อาลัยการจากไปและการสูญเสียในครั้งนี้ครับ ร่วมรายนามผู้บริจาคร่วมไว้อาลัยน้องกลอยและคุณพ่อ นี่คือ นี่ค่ะ สูญเสียผู้นี้ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ นี่ เห็นบ่คะ สวยน่ารักนะคะ ก็ไม่ธรรมดาค่ะ เห็นบ่ค่ะ เนาะ คนเฮาเนาะค่ะเนาะ เห็นกันลับๆ ก็มาจากกันไปได้ง่ายๆ ซึ่งก็มีผู้บริจาค ในทีมงานก็บริจาคกันแบบซ่อยเหลือกันแบบเต็มที่เนาะ แม่นมอาร์ต ช่างท็อป พระเอกอาร์ต อรรถชัย แนน เหลิม เจมส์ บอล ยาหยี แม่แดง พรธิดา พรทิตา ป้านึก พระเอกเบส สุภชัย แบงค์ รายนามผู้บริจาคร่วมทำบุญทำกุศลร่วมกับน้องเนาะค่ะเนาะ พระเอกเบส สุภชัย แบงค์ เจนนี่ พิธีกรรัน พระเอกกาฟิลน้อย ผู้จัดการนิว ครีม คณิง พระเอกตั้ม สุภชัย พระเอกรุ่งเพชร ลูกนัด พ่อกาต่ำ แม่ตุ๊กตา พี่ใน คอม โอ้ย หลายอีหลีค่ะ ความรักความเมตตามีให้กันเนาะ แม่แตน ยายแตน ผู้เงินบริจาคหน้าเวที โอ้ อาจารย์ตั้ม อาจารย์ยัน แม่แตน ยายแตน โอ้โห แม่เต้ นางเอกบีม ปาวี โอ้ย เยอะแยะเนาะค่ะเนาะ เห็นแล้วเฮาก็เป็นปลื้มกับน้องๆ เนาะ ที่เพื่อนร่วมทีม ร่วมทีมงานกัน ร่วมนี่กัน คือมาร่วมทำบุญบริจาคให้กับครอบครัวของน้อง มันก็เฮ็ดให้เฮาเห็นแล้วเฮาก็รู้สึกว่าอบอุ่นและมีความสุขที่พี่ๆ น้องๆ ในใจเกินร้อย บ่ทอดทิ้งกัน รักกันทุกผู้ทุกคน แม้นถึงว่าน้องจะจากไป แต่ทุกคนก็ยังมีจิตใจที่รักและเมตตาอยู่ตลอด ความสูญเสียมันเกิดขึ้นได้กับทุกครอบครัวเนาะ หัวหน้าบอย ศิริชัยก็คือเพิ่นก็รักทุกคนเหมือนพี่เหมือนน้อง เพิ่นก็ครอบครัวใจเกินร้อย เพิ่นก็อยู่กันแบบเหมือนเสมือนพี่น้องอยู่ร่วมกันจั่งซี้นะ เพิ่นเป็นผู้นำที่สุดยอดจริงๆ นะคะ แล้วก็เฮาก็ต้องมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องกอยหรือคุณพ่อ ซึ่ง เสียใจกับคุณเล็กหรือนิมนต์วัน คุณนิมนต์วันเนาะค่ะ ที่สูญเสียบุคลากรในครอบครัวไป โดยที่บ่ได้แบบ บ่ได้ตั้งโต บ่ได้ตั้งใจจั่งซี้นะ เอา เห็นผู้นำทีมงานที่มีจิตใจงดงามแล้ว เฮาก็ปลื้ม เฮาก็อดเอามาเว้าสู่กันฟังบ่ได้นะคะเนาะ นี่ล่ะ เห็นโพสต์เศร้าของน้องบอย ก็เลยอยากเอามาให้พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับได้เห็นนำกันนะคะ เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารที่เศร้าและสูญเสียจากคณะหมอลำใจเกินร้อย มาให้พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ได้เห็นนำ ซึ่งต่างคนก็ต่างเสียใจเนาะ น้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดี เพิ่นก็เสียใจเช่นกันที่สูญเสียบุคลากรไปนะคะเนาะ เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักฟังเท่านี้ มื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ